ครับมาจะมาลองคูโบต้าอันนี้ วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า ครับโอ้โหมาดูความหล่อของตัวนี้ เดิมๆนะครับมาจากญี่ปุ่นไม่มีแกะไม่มีเปิดดูความหล่อดูน็อตยังขาวๆ โอ้เอ็นยังใหม่ๆครับ สตาร์ทยังขาวแวบเลยอ่ะนะจะผ่านน้ำมาอย่างนี้อ๋อรุ่นนี้รุ่นนี้มีสวิตช์ต้องต่อไฟเลี้ยงนะ อ่ามันจะเป็นดินในตัว อ่าดินในตัวอันนี้คือสตาร์ทเนี่ยต้องสตาร์ทตัวนี้อ่ะนี่ไฟแช่เส้นเล็กๆไปฟังเสียงครับ โอ้ โอ้อย่างนี้ยิ้มนะครับการกวนไม่มีไหล เสียงดีจริง เอาครับ มันต้องมีไม้ด้วยนี่เดี๋ยว โอ้ โอ้แจ๋วแจ๋วครับสุดยอดไม่ดันไม่ไอนะครับ ขอเร่งหน่อย โอเค ไม่บวมไม่ไอไม่ดันมาทางนี้ อันนี้ก็มีขาดับ มีขาดับแต่ว่านี่รุ่นนี้ต้องต่อ ถ้าไม่ต่อสวิตช์ติดไม่ได้นะครับโอเคแจ๋ว